เพราะว่าวันนี้ก็เป็นฤกษ์ดีมาก
ค่ะ
เปิดหนังสือฤกษ์เองเลย ก็คือดีทั้งวันเวลาไหนก็ดีหมด
เป็นเจ้าพิธีเองด้วยเมื่อกี้ค่ะ
ถูกต้อง เพราะว่าเดือนเปิดเปิดมาปีใหม่เดือนมกราเนี่ยมีวันดีอยู่แค่สองวันเท่านั้นสำหรับละครเราวันที่สามและวันที่สิบสอง
ขั้นตอนอะไรใดๆคือป้าแจ๋วเป็นคนแบบจัดการเองเลย
เนื่องจากอาศัยอยู่ในในวงการนี้มาประมาณ สามสิบ กว่าปีแล้วเนี่ยก็เลยคุ้นชินกับการบวงสรวง ก็เลยจัดการเอง ไม่ใช่ว่าอยากจะจัดการเองนะ แต่มีความรู้สึกว่าจัดการเองเราสามารถคุมเวลาได้ เราสามารถทำให้เด็กๆเอ่อเอ่อสวดตามได้ รู้รู้ว่าเว้นวรรคขนาดไหน บางทีบางคนเขาไม่รู้เขาเขาไม่เว้นวรรคอะ <laughs> เราตามเขาไม่ทัน
แล้วเมื่อกี้ก็มีแบบเดบิวต์เปิดตัวสาวๆในเรื่องไปเลยด้วยค่ะ
นั่นไม่แค่น้ำจิ้มเนาะใช่ไหมเด็ก
ใช่ค่ะ หุ่นแม่เล้าเลย
ๆว้าย
อันนี้เจ้าของโรงตัวจริง
ใช่ค่ะ
ที่มาที่ไปในการเดบิวต์สาวๆค่ะป้าจะได้แบบมีสีสันอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ
จริงๆอ่ะสมัยก่อนอ่ะมีละครอยู่เรื่องหนึ่งที่เราเคยบวงสรวงที่หนองแขม แล้วเราก็มีรำรำถวาย คราวนี้เราก็เลยคิดว่า เอ๊ะ เราควรจะรื้อฟื้นกิจกรรมนั้นกลับมาอีกไหมทีนี้การจะรำไทยถวายเฉยๆไม่ใช่ เพราะว่าในเรื่องของเราอ่ะก็มีระบำรำอยู่แล้ว เราก็เลยแบบว่าเอาระบำในเรื่องของเรานะมาถวายมาถวายครูซะเลย
เป็นส่วนหนึ่งที่จะได้เห็นในเรื่องน้ำจิ้ม
ใช่แค่เนี้ยน้อยมากจริง ๆ แล้วระบำเต็มชุดเนี่ยอยู่ในเรื่องตอนหนึ่งเลย
อ่านี่คือตัวอย่างสิ่งที่จะได้เห็นในตอนที่หนึ่งค่ะโบกับคนนะวันนี้เป็นยังไงบ้างคือยิ่งใกล้ละครออนแล้วอะมันรู้สึกยังไงบ้าง
อ๋อ
อันนี้มาเห็น